ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ จะเป็นการย้อนนะครับ เนื้อหานะครับที่เป็นพื้นฐาน ก่อนที่จะเรียน นะครับเรื่องของ PLC มันคืออะไรอะไรไงครูให้พวกเราทำใบงานไปแล้วครูก็จะมาสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งว่า นะครับเอกสารนี้นะครับ เป็นเอกสารแนะนำตัวครูนะครับที่เป็นผู้สอน นะครับ อยู่ใน Outline and Tool นะครับนักเรียนตรงนี้ครับหาไม่เจอหาให้เจอครับอยู่ใน Classroom นั่นแหละ นะครับตรงนี้นะครับอยู่ใน Stream แล้วก็ในหัวข้อ Outline and Tool ข้างล่างนะครับ จะเป็น เนื้อหาทั้งหมดเอาไปแก้ไขครับจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นที่ใช้ในการเรียน แล้วก็ Outline ที่เราจะเรียนนะครับในนี้นะครับครูก็ เอามาอธิบายตรงนี้ซ้ำเน้นย้ำครับ ครูสอนในกลุ่มวิชาอะไรบ้างนะครับ สอนอยู่ประจำแผนกนี้นะครับวิชาที่ครูสอนก็จะเป็นอยู่ในวนวนเวียนเวียนอยู่กับ พวกนี้นะครับวิชานี้นะครับแล้วก็ บอกให้พวกเรารู้ นะครับจากที่ให้ ใบงานให้พวกเราได้ศึกษาเมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเรื่องของ PLC คืออะไรคุณลักษณะของ PLC มันมีอะไรบ้างครูก็จะมาสรุปตรงนี้ว่า PLC คืออะไร พวกเราอธิบายไปแล้วนะองค์ประกอบของ PLC มีอยู่ด้วยกัน กี่อย่างนะครับ ตรงนี้ครูยังไม่ได้เทียบเคียงกับองค์ประกอบของ ไมโครคอนโทรลเลอร์จริงๆมันใกล้ๆกัน นะครับถ้าพวกเรามอง เห็นภาพ ตรงนี้มันจะ เป็นคำอธิบายนะครับองค์ประกอบของ PLC มีอยู่ในสามส่วนก็คือ ซี พี ยู ไอ โอ แล้วก็ program device ซึ่งแตกต่างจากไมโครคอนโทรลเลอร์ ตรง program device นี้ตัวนี้จะเป็น Memory นะครับ ซึ่ง ข้อแตกต่างตรงนี้ทำไมเขาถึงถึงแยกออกมาเป็น programming device ถ้าเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ Memory สามารถ ขยายได้ครับ นะครับสามารถขยาย ให้มีขีดความสามารถในการเก็บข้อมูล เป็น Data Memory เป็น program Memory ได้ นะครับตามขีดความสามารถของ ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราเรียนมาแล้วนะครับ แต่สำหรับ PLC ถ้าเราซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วไม่สามารถอัพได้ครับ Memory ครับ เราจะต้องพิเคราะห์ว่าสิ่งตัว PLC ที่เรา ซื้อมานั้นนะครับ มี program memory ตรงนี้ เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาถึงรวมไว้ ในส่วนของตรงข้างบนข้างอ่าข้างในนี่เป็น ซี พี ยู เนี่ยครับมี program device อยู่ข้างใน นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของ ไมโครคอนโทรลเลอร์กับ PLC นะครับ แต่ส่วนของ Input Output เหมือนกันนะครับ ส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์จะแปรเปลี่ยนตัวนี้จากนะครับ program device ตัวนี้นะครับเป็น memory เพราะ memory ของไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถเพิ่มเข้าไปทีหลังได้นะครับ สามารถสร้างเป็น memory เป็น external memory ได้นะครับ internal ไม่พอก็สร้างขึ้นมาใหม่ interface ใหม่นะครับ ตัวนี้คือ block diagram นะครับของ PLC นะครับ PLC มีวงรอบในการทำงานนะครับ PLC Scan Circle มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีอยู่ด้วยกันสาม action ด้วยกันหนึ่งนะครับ evaluate input นะครับ evaluate input คำว่าอะไรครับ ประเมินค่าของ input ว่ามันมีค่าเป็นสถานะจริงเท็จนะครับ ถ้าจริงก็เอาไปทำอะไร ถ้าเท็จก็เอาไปทำอะไรก็คือ process โปรแกรม execute output นะครับ process โปรแกรมก็คือพิจารณาว่า โปรแกรมที่ใช้ในการควบคุมนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วตาม input ที่บอกว่าอย่างนี้แล้ว มันจะทำอะไรยังไง แล้วก็ไป action หรือว่าไป process ไป execute output ยังไง ให้เป็นศูนย์เป็นหนึ่งอันนี้คือมีอยู่สามนะครับ พิจารณา input พิจารณาโปรแกรม ไปควบคุม output มีอยู่สามตัวเนี่ยครับวนกันนะครับ อันนี้คือ PLC scan รูปลักษณ์ของการทำงานของสแกนสามรูปลักษณ์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแต่ละ rung ในแต่ละ network ของโปรแกรม PLC จะเป็นอย่างนี้ ในการพิจารณาด้านนี้เส้นนี้ครูบอกแล้วก็เหมือนกับ power ราง power นั่นเองนะครับรางด้านซ้ายก็เหมือนกับไฟ รางด้านขวาก็เหมือนกับกาวทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาก็คือพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันต่ออยู่ที่ในบริเวณรางนี้นะครับรางนี้คือ rung ภาษาอังกฤษก็ยังเป็น rung นะครับ ก็คือ network นะครับ แต่แต่ละ network นะครับว่ามันมี input อะไรบ้างแล้ว output มันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง มันก็จะสแกนอย่างนี้ครับปุ๊บทำอันนี้เสร็จก็มาทำรางที่สองทำรางที่สามทำรางที่สี่จบนะครับ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้คือ PLC สแกนลักษณะของการทำงานของวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นในใบงานแรกของเรามีรางเดียว มันก็ทำอยู่รางเดียวครับ วนอยู่เนี้ยนะครับรางอย่างนี้ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันก็จะทำงานตามเงื่อนไขนะครับนะตัวต่อไปสมองกลของมัน มันทำอยู่แค่สามตัวนะครับ ก็คือ Input มาวิเคราะห์ให้ทำอะไรนะครับทางด้าน Output Body Movement ให้ทำอะไร อันนี้คือ Basic Brain นะครับ Basic ของมันสมองของ PLC หรือถ้าแปลงเป็น PLC ก็คือตัวนี้นะครับ Input ก็ประกอบด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆ เมื่อเซ็นเซอร์รับเซ็นเซอร์เข้ามา PLC ก็จะประเมินผลว่าตามเงื่อนไขของวงจรที่เราเขียนขึ้นมาว่ามันจะไปควบคุม output ยังไงนะครับ อันนี้ก็ควบคุมถ้าเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิวิเคราะห์แล้วตามโปรแกรมแล้วครับให้แฟนก็คือพัดลมนี่ครับหมุนตามอุณหภูมิอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ automation ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสาม สามวงสามบล็อกนะครับ ก็คือพิจารณาเซนเซอร์ พิจารณาโปรแกรมให้ทำอะไร ก็ไป action output ควบคุมนะครับ อันนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับ PLC System Block ในระบบของการพัฒนาการเขียนโปรแกรมนะครับของ PLC มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวพันอยู่ต่างๆ เหล่านี้เป็นพื้นฐานนะครับ PLC เอาไปควบคุมอะไร ควบคุม output ที่เป็นพวกมอเตอร์หรือ actuator นะครับ จริงๆแล้วมอเตอร์ก็คือ actuator ตัวหนึ่งคำว่า actuator ถ้าภาษาเบถ้าภาษาของ Mechatronics นี่ต้องต้องเราต้องเข้าใจนะครับ กูไม่ขอย้อนไปนะ เพราะว่ากูไม่ได้สอนพวกเราในปวสหนึ่งแต่ให้พวกเรารับรู้เลยว่า actuator ตรงนี้ก็คือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้มันทำให้มีการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเป็นภาษาของแมคคาทรอนิกก็จะอยู่ในเครื่องกลไฟฟ้านะครับ เครื่องกลไฟฟ้าตรงนั้นก็คือมอเตอร์ชนิดต่างๆนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เป็นทำให้เคลื่อนที่ก็กระบอกสูบของลม pneumatic ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของตัวนี้ actuator Control Panel คืออะไรครับ ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการควบคุมเข้าไปใน PLC อาจจะเป็นคอนโซลที่ใช้ในการกดโปรแกรม คอนโซลที่ใช้ในการกำหนดค่าของ Input นะครับของค่าของโปรแกรมเข้าไปในตัว PLC ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับในอุปกรณ์ในในระบบของการพัฒนา ระบบของการโปรแกรมนะครับส่วนต่อไปก็คือส่วนตัวนี้ครับ เอช เอ็ม ไอ ย่อมาจาก Human Machine Interface นะครับ ตรงนี้ก็กูก็จะขยายนะครับ ในรูปแบบของความเข้าใจจาก Graphic User Interface ไปสู่ Human Machine Interface กูอธิบายไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าคำว่า Graphic User Interface ก็คือสิ่งที่มันเป็นกราฟิกที่เป็นรูปภาพแล้วสามารถสื่อสารกับคนกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ สื่อสารกับคน action ที่เกิดขึ้นจากคนแล้วมันเข้าไปสู่ในคอมพิวเตอร์ควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งคอมพิวเตอร์ตัวนั้นเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราครองใช้อยู่ เช่นมีกราฟิกตัวหนึ่งแล้วกดสวิตช์ตรงนี้แล้วโปรแกรมมันก็จะ activate ตามที่เรากด แต่ Graphic User Interface จะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปควบคุมเครื่องมือเครื่องจักรที่อยู่บนที่ต่อร่วมกับคอมพิวเตอร์ตรงนั้นได้ แต่ถ้า Graphic User Interface ตรงนั้นสามารถก้าวข้ามตัว PLC หรือคอมพิวเตอร์เข้าไปควบคุมที่อยู่นอกเหนือนะครับ ก็คือถ้าตรงนี้เป็นมอเตอร์เรากดตรงนี้เรามอเตอร์หมุน มันผ่าน PLC มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ถึงเรียกว่า Human Machine Interface นะครับ เรากดหยุดมอเตอร์ หมุนมอเตอร์ครับ Graphic User Interface จะควบคุมจำลองที่กับคอมพิวเตอร์นี้เท่านั้นติดต่อนี้ไม่สามารถข้ามไปได้ แต่ถ้าข้ามไปได้ตรงนี้เขาเรียกว่า Human Machine Interface เพราะฉะนั้นหัวข้อในการโปรแกรม หัวข้อในการสร้างตัวนี้ก็จะเป็นอีกวงภาคส่วนหนึ่งอีกเป็นวิชาหนึ่งที่ปวสเนี่ยกูจะต้องสอนตรงนี้ด้วยครับ ปวสสายตรงนี้จะต้องสอนเรื่องของการโปรแกรมพวกการสร้าง Human Machine Interface ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าครับสำหรับแมคคาโทนิกเพราะแมคคาโทนิกนี่มันปวสมหกเนี่ยมันจะเป็นวิชาที่พวกเราได้มาไม่ได้เรียนมาในปวช เพราะฉะนั้นมาเริ่มใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเร็วนะครับ จะต้องทันเหตุการณ์จะต้องใส่ใจนะครับ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ instrumentation ก็คือวัดคุมวัดอะไร ก็คือตัวตรวจรู้นะครับ ตัวตรวจรู้ก็คือเซนเซอร์ ก็รวมไปแล้วก็ instrumentation บางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัวตรวจรู้ก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นวงจรไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้าเกิดขึ้นจากเขาเรียกอะไรอ่ะการเปลี่ยนแปลงของวงจรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรับรู้อะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บวัดได้ก็รวมไปแล้วก็คือ instrumentation ก็คือเครื่องมือวัดตรวจรู้กับสิ่งที่เราจะควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบตรงนี้ก็เลยกูก็เลยสรุปว่านะครับ องค์ประกอบของการควบคุมด้วย PLC มันก็จะบอกว่าเราจะเอา PLC ตรงนี้นะครับ ซึ่ง PLC ตัวนี้จะเป็นสมองกลจะเป็นตัวควบคุมนะครับ ตัวหนึ่ง จะไปควบคุมอะไร นะครับ ควบคุมอย่างไร นะครับ อันนี้คือรูปลักษณ์ของรูปแบบของการควบคุม เป็นระบบนะครับ เอา PLC ไปควบคุมอะไรและควบคุมยังไง เพราะฉะนั้น PLC ก็คือตัวควบคุมตัวหนึ่ง แต่จริงๆแล้วงานของแมคคาทรอนิกส์มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้ก็คือครับ ควบคุมอะไร ควบคุมยังไง ใช้อะไรควบคุม นะครับ มีอยู่สามตัว นะ กลุ่มของแมคคาทรอนิกส์ในศาสตร์ในหลักสูตรจึงเป็นไงครับ เรียนมุ่งเน้นถึงเรื่องของการประยุกต์ ในเรื่องของ automation เรื่องของการควบคุมอุปกรณ์ชิ้นส่วนนะครับ เครื่องมือกลอุปกรณ์ชิ้นส่วน หรือว่าควบคุม robot ควบคุมฮาร์ดแวร์ นะครับ แทนที่จะ เรียน นะครับในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดก็ตัดออกบางส่วนก็ไปเรียนของเครื่องกล เรียนของช่างยนต์ เรียนของกลศาสตร์นะครับ พิจารณาเรื่องของกลศาสตร์ของไหล นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มก็เติมเข้ามา เพื่อที่จะเอาอิเล็กทรอนิกส์เอา อุปกรณ์ควบคุมที่เป็นคอมพิวเตอร์ไปควบคุมนะครับ นี่คือศาสตร์ของแมคคาทรอนิกส์ สรุปแล้วก็กลายเป็นสาขาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคือ automation นะครับ ควบคุมนู่นนั่นนี่ รวมทั้งแขนกลเอามาเชื่อม นะครับ เป็นโรงงานขนาดย่อม นะ อันนี้ เราได้รู้แล้ว PLC Control System Block Diagram เป็นยังไง อันนี้เราก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของว่าเราจะควบคุม PLC ได้อย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็หมด จบขอจบไว้แค่นี้ก่อน นะครับ เรื่องราวของ Basic PLC นะครับ Overview อันนี้เราก็จะไปเข้าไปสู่ของโหมดของการโปรแกรมควบคุม โดยใช้โปรแกรม TwinCAT นะครับ